ที่นนทบุรีครับสงสารเพราะอะไรชาวบ้านเอ่ยโรงเรียนเอ่ยตอนนี้เด็กต้องหยุดเรียนน้ำท่วมไม่ใช่เพราะฝนตกนะ ชาวบ้านบอกว่าก่อสร้างรถไฟฟ้าแล้วทรายแล้วดินแล้วของต่างๆมันไปอุดท่อ
เออ อ๋อมันระบายไม่ได้
น้ำระบายไม่ได้คุณผู้ชม
อ้าว
บ้าไปแล้วจุดนี้คุณผู้ชมครับโรงเรียนอนุบาลสมานพิชากรในตัวอำเภอเมืองนนทบุรีด้วยนะเนี่ย ฝนตกหนักก่อนหน้านี้ด้วยแหละแต่ทีเนี้ยปกติฝนตกน้ำมันก็ต้องระบายลงท่อได้แล้วมันต้องมีทางไปใช่ไหมตอนนี้น้ำมันไม่มีทางไปน้ำมันก็ล้นขึ้นมาแล้วก็ท่วมโรงเรียนแล้วก็บ้านประมาณ200หลัง
ครับ ครับ
นี่ไม่ได้อ่านผิดนะ200หลังนะฮะผอ.สุจิตราไหมพรหมผอ.โรงเรียนบอกว่าได้ถามไปยังเทศบาลนครนนทบุรีแล้ว เทศบาลบอกว่าโน่น คืออะไรโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้า สายตรงนั้นน่ะเนี่ย
อ๋อนี่ไง
สายตรงนั้นน่ะ มันทำให้เกิดการกั้นท่อน้ำมันไม่ไหลน้ำมันไม่ผ่านไป
มันระบายไม่ได้มันก็ขังอยู่ที่นี่อะ
ถูกแล้วเปิดท่อดูสิทรายเต็มท่อไปหมดเลยคุณผู้ชมน้ำมันไม่มีที่ไปมันก็ล้นขึ้นมาสิครับ เนี่ยแล้วก็ทางสมาชิกสภาเทศบาลเขต3คุณวุฒิชัยมศรีบอกว่าเดี๋ยววิศวกรของโครงการจะนำเครื่องจักรมาขุดทรายเพื่อแก้ปัญหา
ครับ
น้ำจะได้ลงได้ ตีหนึ่งที่ผ่านมานี่
โอ้โฮ
เทศบาลนครนนทบุรีกับบริษัทที่เขาทำรถไฟฟ้าตรงนี้สร้างอยู่เนี่ยนำรถสูบน้ำมาสูบน้ำนำกระสอบทรายมาทำแนวป้องกันด้วย
ครับ
เพราะช่วงนี้ฝนยังตกใช่ไหมกลัวว่าเดี๋ยวน้ำมันจะท่วมสูงอีกเราก็เลยส่งคุณธินภพ ส่งภพไปดูหน่อย
เออ
ส่งภพไปตระเวนข่าวให้กับทางสำนักข่าววันนิวหน่อยลงพื้นที่ไปคุยกับคุณครูสรยาสมานศักดิ์สิริครูบอกว่า โหท่วมมา4 วันแล้วจะหนู
โอ้นี่ตอนไปยังท่วมอยู่เลยอะ
เนี่ย ยังท่วมอยู่เลยท่วมมา4 วันแล้ว
แล้วฝนก็ตกด้วย
ปิดเรียนไม่มีกำหนดเนี่ยน้ำมันเป็นแบบนี้ไงซึ่งผู้บริหารโรงเรียนกับชาวบ้านเชื่อว่าปัจจัยหลักเป็นเพราะการก่อสร้างรถไฟฟ้าตลอดแนวถนนติวานนท์ครับ
น่าจะท่อระบายน้ำอะค่ะ เพราะว่าข้างนอกมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าเนาะแล้วก็ทราบข่าวมาว่ามีสิ่งอุดตันที่ท่อระบายน้ำเป็นที่โรงเรียนนะคะก็คือจะเป็นพวกโต๊ะเก้าอี้อุปกรณ์การเรียนการสอนต่างๆที่นอนของเด็กเนาะแล้วก็แบบพวกพื้นที่แบบว่าชั้นล่างที่น้ำเข้าไปส่วนที่บ้าน
เอาฝากด้วยนะ
ครับ
ฝากบริษัทที่เกี่ยวข้องด้วยดูแลหน่อยนะครับเนี่ยเดือดร้อนกันเป็นโอ้โหวงกว้างเลยนะ
อืม
บ้าน200หลังไม่ใช่น้อยๆนะฮะโรงเรียนด้วยครับ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้